สวัสดีครับ Khanamlungdam นะครับ วันนี้มานำเสนอในเรื่องของระบบ solarcell นะครับ ใช้ไฟฟรีกันเนาะนะครับ ก็ในช่วงนี้เนาะหลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นเฮ้ยค่าไฟเราสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าทางแคมป์เนี่ยใช้ระบบ solarcell ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยใช้มาร่วมๆเนี่ย6 ถึง 7 เดือนละนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทางแคมป์เนี่ยใช้เป็นระบบ solarcell เพราะว่า เสาไฟฟ้าเนาะอยู่ห่างกับตัวแคมป์เนี่ยร่วมๆเนี่ย1กิโลกว่าๆเลย จึงทำให้การลงทุนในเรื่องของการต่อเสาไฟฟ้าขอขยายพื้นที่เขตนะครับ กับในเรื่องของการลงทุน solarcell เนี่ยมันได้ผลระยะยาวมากกว่านะครับ ทางแคมป์นะครับคำนวณเรื่องของการใช้งานแล้วก็ใช้หม้อแปลงเป็น หม้อแปลงเทอร์ลอย 48 โวลต์ 3,000 วัตต์นะครับ แล้วก็เป็นตัวแบต ลิเธียมนะครับ NMC 48 โวลต์ 120 แอมป์นะครับ ใช้แผง นะครับ 300 วัตต์ 6 แผง ปริมาณการใช้งานเนี่ยคือสามารถใช้ได้ทั้งคืนจนถึงเช้าเลยนะครับ ช่วงกลางวันเราสามารถใช้ไฟสูงๆได้เนาะแต่ช่วงกลางคืนเนี่ยอาจจะงดใช้แสงหรือไฟที่มีกำลังวัตต์สูงนะครับ ก็ระบบนี้นะครับตีเฉลี่ยรวมๆเนี่ยประหยัดค่าไฟไปประมาณ 2,000 บาทนะครับ ต่อเดือนนี่คือไฟที่ได้เนาะความสว่างเนี่ยเพียงพอทั้งคืนเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับสามารถเข้ามาดูระบบ solarcell แบบออฟกริดนะครับที่ Khanamlungdam ได้เลยนะครับ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียด หรืออยากติดตั้ง รูปแบบนี้นะครับ สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ